สวัสดีทุกคนปลูกข้าวโพดในกระถางกินเอง สวัสดีครับวันนี้เราพาทุกคนมา แชร์ครับผมแชร์ปลูกข้าวโพดกินเองในกระถางใบน้อยๆนะครับกระถาง5นิ้วเหรอประมาณ5นิ้ว10เนี่ยกระถางประมาณนี้ครับทุกคน ก็ดีฝ่าปลูก นะครับปลูกเราใส่กระถางใส่ดินนิดเดียวครับปลูกกันใส่ ไว้เลยครับผม แล้วเราก็ดูแลใจใส่แค่รดน้ำครับมีปัญหาคือรดตอนน้ำจะแห้งรดน้ำคอยรดน้ำหน่อย แต่เราก็ได้กินครับผมปลูกติดกันเลยครับปลูกกระถางวางติดแบบนี้ก็ได้กิน เป็นนะฮะเนี่ย เราก็ได้กินดีครับผม มันดีพอปลูกในแปลงผมไปปลูกไว้แล้วเรารอฝนใช่ไหมฝนมาทิ้งช่วง เราไม่ได้กินเลยเดี๋ยวผมจะเอาคลิปอีกคลิปมาให้ดูข้าวโพดที่ปลูกในแปลงไม่มีน้ำรดครับผมปลูกในดินที่ดินเยอะๆดินจำนวนเยอะๆมันไม่ได้กินครับผมมันไม่ได้กิน มันแห้งตายก่อนฝนที่จะตกช่วงนี้ฝนชุกใช่ไหมแต่ก่อนหน้านี้ฝนมันทิ้งช่วงมาข้าวโพดไม่ได้กินแต่ข้าวโพดในกระถางได้กินครับ ก็ถึงจะบอกว่า ปลูกกระถางเล็กๆนี้ไม่จำเป็นครับดินไม่จำเป็นที่ว่าต้องเยอะ แต่ขอให้เรามีดินมีน้ำมีอากาศ3อย่างครบองค์ประชุมครับผม เนี่ยครับ ข้าวโพดเราก็ได้กินทุกกระถางครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาแชร์อีกอย่างอีกครับผม ผมได้ลองทำนี่ครับผมเนี่ยลองทำแบบว่า ไปดูคลิปเข้ามา เห็นชาวเวียดนามเขานอนต้นข้าวโพดครับผม ผมก็ลองนอนดูมั่ง <laughs> ว่าฝักมันจะใหญ่จริงไหมเขาบอกฝักใหญ่ใช่ป่ะ เราก็นอนดูครับผม สรุปว่าข้าวโพดที่ผมเอากระถางนอนนะครับผม ฝักดูไม่ได้เลยทุกคน นะฮะนี่ก็เป็นก็สวยงามแล้วเราก็เหมือนว่าเป็นความสุขนะปลูก สิ่งเล็กๆแล้วเราได้กินครับผมปลูกข้าวโพดเองปลูกในกระถางคนไม่มีที่อะไรเงี้ยไม่มีที่เป็นที่เป็นไร่ที่เป็นกระถางก็ปลูกแบบผมนะฮะผมปลูกแบบกระถางวางติดกันเลยทุกคน นะติดกันเลยเห็นไหมแล้วเราก็ได้กินทุกกระถางมันก็โอเคนะเป็นแบบคนเพิ่งเริ่มปลูกอะไรแล้วมันก็มีความสุขอ่ะมันก็คลายเครียดการปลูกพืชผักเนี้ยเล็กน้อยเนี่ยมันทำให้เราจิตใจแจ่มใสเบิกบานนะทุกคน นี่ฮะเราก็ทำข้าวโพดเนี่ยดอกบัวเหมือนดอกบัวเลยขาวเหมือนดังดอกบัวสะอาดสะอาด เนี่ย ก็เม็ดก็พอได้ครับเราไม่ได้ปลูกขายนะเราไม่ได้ขายถ้าขายประมาณนี้มันคงขาดทุนหรือว่าเจ๊งนะแต่ว่า ก็ไม่ เนี่ยดูในไอ้ต้นที่ผมทำนอนกระถางไว้ทุกคน เรานึกว่าเห็นเขามีเทคนิคว่านอนต้นข้าวโพดล้มต้นอ่ะแล้วเดี๋ยวเวลามันงัดขึ้นมาแล้วฝักมันจะใหญ่ประมาณนั้นนะครับผมก็ลองทำดูมันไม่ใหญ่ครับผมไม่ใหญ่แล้วแถมไม่มีเม็ดเลย3 เม็ด4 เม็ดเลยดีนะผมลองนอนแค่หน่อยเดียวลองดูว่ามันจะใหญ่เหมือนที่เขาว่ากันไหมว่าเขาล้มต้นอ่ะนอนเอียงต้นเห็น มีชาวทางเขาทำกันผมลองดูเทคนิคนี้มันได้ผลกับ ข้าวโพดกันเนี่ยสุดท้ายแล้วมันไม่สมบูรณ์สู้ที่ว่าต้นกระถางมันได้เนี่ยครับต้นกระถางฝักสวยฝักใหญ่ก็มาแชร์ครับคือว่าคนที่มีที่นะครับปลูกข้าวโพดในเนี่ยกระถางมันผมเนี่ยก็ได้กินครับผมเนี่ยแต่ว่าเราก็แค่เราไม่ต้องปลูกเยอะใช่ไหมเราแค่รดน้ำจะใส่มันบ้างแค่นี้ก็เป็นความสุข รดน้ำเราก็ได้กินครับ เราก็จะทำแบบ slow life แบบนี้ไว้ใช่ ส่วนข้าวโพดเล็กๆก็โอเคครับก็มาแชร์ว่าเป็นไอเดีย ปลูกข้าวโพดในกระถางครับในแปลงสวนผักหลังบ้านนะฮะ ก็ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเราก็ทำแนวเกษตรนะครับทำหลายๆสไตล์ ปลูกกินเองปลูกเชิงพาณิชย์ นะ ความรู้ทั่วไปนะแชร์สิ่งดีๆต่อกันครับทุกคน เผื่อใครยังไม่เคยทำแบบนี้มันก็โอเคปลูกกระถางปลูกได้ผมบอกว่าปลูกได้ ผมก็ปลูกหลายๆอย่างดูว่ามันมี ถามว่าขายได้ไหมเราก็คัดสามารถที่จะวางขายได้เหมือนกันนะเนี่ย เราสามารถเลือกฝักที่สมบูรณ์ไปขายได้ฝักไม่สมบูรณ์แล้วก็กินเองถ้าเราจะขาย แต่เนี่ยที่ว่าฝักเล็กที่ต้นไม่เท่าคือตรงนั้นนะผมล้มต้นไงล้มกระถางนะ ก็ เราก็เป็นไอเดียมันทำงี้ไว้แต่งสวนสัก2 วันครับผมแล้วก็เก็บกิน ชอบคลิปนี้หรือก็แชร์นะครับปลูกข้าวโพดในกระถางง่ายนิดเดียวทุกคนลองทำดู